หิว หิวมาก มีใครมีอะไรกินไหม มีไหม ไม่มี แล้วเสด็จพี่หายไปไหนเนี่ย เสด็จพี่ เสด็จพี่ไหมคะ ลูกศิษย์สมุทร กุ๊ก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 ไปไหนกันหมด เสด็จพี่ ผัวฉันหายเหลือแต่ไฟแช็ก เสด็จพี่หายไปไหนอะ อย่าบอกนะว่าเสด็จพี่หนีไปแล้ว เสด็จพี่ หนีไปไหน กลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้ กลับมา เสด็จพี่ ยังไม่กลับมาอีก เร็ว
ฮะ ข้าตามหาเสด็จพี่ เจ้าเห็นกันไหม เห็นไหม อย่างนี้ข้าต้องไปตามหาซะแล้ว เสด็จพี่อยู่ไหน เสด็จพี่ อยู่ไหนอยู่ไหน ตามหายังไง อย่างเนี้ยมันไม่ได้ เราต้องเรียกปีศาจพูดผี แล้วก็ผีน้ำของเราออกมา ผีน้ำออกมาหน่อยเซ็
Los terroristas.